สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อ้ำก็จะมาพูดถึง วิธีการชำระเงินกับ Alibaba นะคะ ด้วยความที่เพื่อนๆส่วนใหญ่จะถนัดใช้งานกับโทรศัพท์มือถือเนาะนะคะ ตอนนี้อ้ำก็เริ่มปรับปรุง มาหัดใช้มือถือบ้างแล้วนะคะ คือหลายคนยังงงเกี่ยวกับขั้นตอนในการจ่ายเงินเนาะ อันนี้อ้ำเข้าใจ มาเริ่มต้น เรามาที่แอป Alibaba นะคะ จากนั้นก็คือให้เพื่อนๆเข้ามาเลือกสินค้าที่ต้องการเนาะ นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เข้ามาที่ Chat Now แล้วเราก็คือคุยกับคนขาย เวลาเราต้องการสั่งสินค้าอะไรก็ตามอะค่ะ เพื่อนๆสามารถจะ Hello ไป หรือพูดภาษาไทยไปก็ได้ พิมพ์ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เขามีเวอร์ชั่นตรงนี้ แปลจากภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษ นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดันนะคะ เดี๋ยวนะคะ แปลจากภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นคลิกดัน มันก็จะเป็นแปลจากภาษาไทยเป็นอังกฤษ นะคะ ก็ พิมพ์ไปนะคะ ต้องการ สินค้า 10 ชิ้น ราคา เท่าไหร่ ไม่ต้องราคารวมค่าส่ง มาประเทศไทย เท่าไหร่ คือจริงๆอ่ะ แปลไม่ค่อยเป๊ะนะคะ แต่ว่าแอมว่าเขาก็พอจะเข้าใจนะคะ ในส่วนของ Alibaba นะคะ เขา พอจะเข้าใจบ้างนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็คลิกตรงไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ยค่ะ แต่ว่าตัวนี้แอมไม่ได้ต้องการเนาะ คราวนี้ค่ะ เขาจะมีการตอบกลับเรามา โต้ตอบกันไป โต้ตอบกันมา แล้วจากนั้นนะคะ สุดท้ายถ้าเกิดว่าเราตกลงราคากับเขาได้แล้วนะคะ เขาจะส่งลิงก์มาให้ เดี๋ยวเอาให้ดูหน้าตาลิงก์มันจะประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ หน้าตาลิงก์เขาจะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เขาจะส่งลิงก์มาให้นะคะ เราก็คลิกตามลิงก์นั้นเลย นะคะ แล้วก็มันจะเป็นหน้าให้ Pay Now แต่ว่าตัวนี้ก็คือแอมสั่งให้ลูกค้าแล้ว แอมจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วอะค่ะ คือเขาจะมีลิงก์มาให้เรา แล้วมันในกรณีถ้าเราจะยังไม่ได้จ่ายเงินน่ะ หน้าตามันจะประมาณนี้ เดี๋ยวแอมให้ดู นะ คือถ้าเกิดเรายังไม่จ่ายตังค์อะหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ให้เราคลิก make payment นะคะ ตรงเนี้ยไอ้สีส้มๆเนี่ยค่ะ เห็นใช่ไหมคะ make payment เราก็แค่คลิก สมมุติเนาะ คลิก make payment คราวนี้มันจะเป็นไปอีกตามอีกคลิปหนึ่งอะที่แอมพาเพื่อนๆทำ เดี๋ยวแอมจะแปะลิงก์ตัวนั้นไว้ให้อีกทีนึง คือขั้นตอนอะไม่ยากนะคะ เราก็แค่ใส่เพิ่มบัตรเข้าไป เราสามารถที่จะชำระเงินผ่านในส่วนบัตรเดบิต หรือว่าบัตรเครดิตก็ได้นะคะ บัตรเดบิตธนาคารกสิกร ถ้าเกิดว่าใครใช้บัตรเดบิตอย่าลืมไป Verify by Visa หรือไปที่ตู้ ATM ว่าบัตรใบนี้ค่ะ สามารถที่จะใช้งานที่ทางออนไลน์ได้แบบนั้นนะคะ คือแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญที่อ้ำอยากบอกเพื่อนๆก็คือว่าล่าสุดที่อ้ำเจอนะคะ เป็นเคสใหม่ล่าสุด คนขายเขาไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช้ Trade Assurance โอเค ไม่ใช้ Trade Assurance ก็เลยถามเขาไปว่ามี PayPal ไหมนะคะ ปรากฏว่าเขาบอกว่าโอเคเขารับ PayPal นะคะ ซึ่งหน้าในการชำระเงินผ่าน PayPal อะค่ะ มันจะมีช่องทาง 2 ช่องทาง คือ 1 ว่าเราส่งเงินให้เพื่อน 2 ก็คือชำระเพื่อเป็นค่าสินค้าและบริการนะคะ แต่ว่าคราวนี้ก็คือแอมจ่ายตังเขาไปแล้วด้วยเหตุผลก็คือเราสั่งซื้อสินค้าและบริการเนาะ ปรากฏว่าเขาอะตีเงินกลับคืนมานะคะ แอมก็เลยงง เขาบอกว่าแอมอาจจะต้องจ่ายเขาผ่านว่าเราอะส่งให้เพื่อนเท่านั้นนะคะ แอมก็เลยถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเราซื้อของนี่นะคะ คือความแตกต่างในกรณีถ้าเราจ่ายเงินผ่าน PayPal นะคะ ถ้าเกิดเราบอกว่าส่งให้เพื่อนเนี่ย แปลว่าถ้าเราไม่ได้ของเราขอเงินคืนกับทางPayPal ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแอมจะแคปให้ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะคะ คือเราจะต้องจ่ายเงินเขาเพื่อซื้อสินค้าเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะเจอบริษัทไหนที่เขาเป็นแบบนี้ว่าจะต้องโอนเงินให้เขาด้วยเหตุผลว่าเป็นส่งแบบเพื่อนหรือครอบครัวค่ะ อย่าโอนนะ แล้วอีกแบบหนึ่งคืออีกอย่างหนึ่งที่แอมจะบอกก็คือในกรณีที่เขาคืนเงินมาให้เราอะ เงินจะยังไม่เข้าบัญชีเราเลยนะคะ สมมุติว่าแอมจ่ายผ่านบัตรเครดิตเนาะ ปรากฏว่า เขากด refund มาแล้วอะแต่เงินจะยังไม่เข้าบัญชีเรา ซึ่งแอมโทรถามกับทาง PayPal แล้ว ทาง PayPal เขาบอกว่าเงินจะคืนให้เราประมาณ 10-30 วันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแอมว่าเป็นอะไรที่เพื่อนๆควรที่จะต้องระวังนะคะ ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เลยอัดคลิปนี้มาเพิ่มเพื่อเตือนเพื่อนๆไว้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกแบบ Trade Assurance มันก็จะดีสุดนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ